คู่รักดาราสุดฮอตแฮปปี้เคียงข้างทุกสุขไม่เชื่ออาถรรพ์เจ็ดปี อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่างกระทิง-ขุนณรงค์ประเทศรัฐและหวานใจกระปุก-พัชราทับทองเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งและเคียงข้างกันและกันทุกปัญหาไม่ว่าจะเจอมรสุมชีวิตเรื่องอะไรซึ่งล่าสุดหนุ่มกระทิงได้เปิดใจถึงเรื่องหัวใจความรักเจ็ดปีแล้วถามว่ากลัวอาถรรพ์ไหมส่วนตัวไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้คู่ของตนเป็นคู่ที่ปล่อยไปว่าอยากทำอะไรก็ทำไม่กดดันกันมีชีวิตของตัวเองได้เป็นตัวเองก็จะสนับสนุนในสิ่งที่แต่ละคนอยากทำผู้หญิงคนนี้อยู่กับตนในทุกช่วงทางทุกข์และสุขเขาดีจริงๆ